สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 4 แล้วนะ ก็เราจะมาเอาปลาเทใส่ขันกัน แล้วก็มาแก้ ปลาไม่รัดครับ อยู่ในขันเราไม่รัด เราจะมาแก้ไง เพราะว่าผมสันนิษฐานแล้วนะ มันน่าจะ อันนี้เยอะแล้วครับ 3 วันแล้ว เราเทได้แล้วเห็นไหม ไม่เห็นลูกปลาไหมครับ เพียบเลยครับ นี่เราก็ต้องเทแล้วครับ ผมจะแช่ไว้อย่างนี้นะ อันนี้เป็น copper อี Galaxy copper นะครับ แล้วเรามาดู yellow กัน ผมจะแช่ไว้งั้นสัก5กี่วันวะ นี่รอดไหม ชอบแดกลูกอยู่ด้วยตัวนี้ ได้นะครับ แต่ได้น้อย น้อยมาก สายกินลูกเลยครับตัวนี้ เพื่อนๆถามว่าผมจะให้ไรประมาณไหนนะ นี่ครับ จะเลิกสงสัยไปเลย นี่ครับ 2 วันครั้งครับ นี่ เยอะไปด้วยนะ ครับ ผมจะแช่น้ำไปงั้นนะ โอเคครับ แล้วนี่ไปนี่ก่อนเลย นี่ข้อพวกนี้ผมก็ได้ คัดพวกไม่ลอก ลอกแต่ว่าใส อันนี้ตัวเมียสีแล้ว ผมก็จะคัดแยกอย่างนี้แหละครับ ตัวนี้ถ้าเกิดมันกินลูกปลาเราเอาพ่อออกเลย ดีสุดครับ นี่ มันเป็นตัวหรือว่าได้ไข่แล้วเอาออกได้เลยนะครับ แต่ตัวนู้นมันไม่กิน ปล่อยไปไหนดีวะ ยังไงคลิปนี้ขอสัก100ไลค์นะครับ เพิ่มกำลังใจทำคลิปนะครับ คงไม่ใช่ บักเกินสแลงนะครับ นี่ ใส่เลย <laughs> ผมได้พักน้ำไปแล้วแหละ ตั้งใจว่าจะทำคลิปแหละ <coughs> เรามาเอาตัวทีเด็ดที่ว่าเป็นไฮไลท์ของ EP ที่ 4 กันนะ ว่าผมจะทำอะไร เป็นปลาไม่รัดนะครับ หรือว่ารัดแล้วก็ไม่รู้เมื่อวานฝนตกด้วย ไม่รัดเห็นไหม ไม่รัดแก้ไม่ยากครับ นี่ไป ไม่รัดไม่เป็นไร เรามีวิธีแก้กันอยู่ครับ ตัวเมียก็มีไข่นะ แต่มันไม่รัด คู่แรกไปก่อนเลย สงสัยตรงไหนเม้นถามได้นะครับไม่มีกักวิชาครับ ตอบหมด รู้อะไรบอกหมดครับไม่ต้องห่วง น้ำนี่เพิ่งเปลี่ยนเอาน้ำไปกัน แนะนำให้เป็นน้ำที่พักนะครับ ผ่านแล้วหนึ่งคู่ เห็นไหมไหลเพียบเลย นี่ดูคอกนี้คอกนี้ได้500 600ได้มั้งครับ คุยเวอร์ไหมเดี๋ยววันไหนผมว่างๆผมจะทำคลิปนับให้ดูดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆนะผมเวอร์ กาแล็กซี่เพื่อนๆทำไปเลยครับไม่มีที่ขายบอกผมติดต่อพ่อค้าไปรับให้ครับ ขอมีสีนะครับ ถ่ายคนเดียวก็อาจจะงงๆมึนๆหน่อยนะ ตามด้วยน้ำหมักครับอย่าให้ขาดเลยปลา เราอาจจะให้ไหลมันสักนิดนะ น้ำหมัก พวกนี้มันอยู่ในขัน 3-4 วันแล้วไม่ได้กินอาหารเลยก็ให้มันนิดสักนิดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว EP ที่ 5 ผมจะมาทำให้ดูนะ ว่ามันได้เรื่องไหม นี่ครับ อันนั้นก็ยังไม่ได้ถึง5 นาทีสักที <laughs> อ่ะงั้นเรามาดู ผมให้นี่ดีฟ่าในแบนกัน ดูล้อเพื่อนๆเลย นี่ผมให้เต้าหู้ไข่ด้วยนะครับในแบน แต่เดี๋ยวไปให้ปลาฟอร์มก่อน เพื่อนๆได้อยู่จังหวัดละลีอยากได้ลายแดงทักมานะครับ ถ้าเอาไม่เยอะฟรีครับถ้าเกิดเอาเยอะโลละ30นะบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานผมจะมี copper 100มาแบ่งขายนะครับ copper สายเก่าๆเลยครับแบ่งขายคู่ละ350รวมส่งนะ ทำไมถึง copper ถึงแพงมันเป็นปลาต้นสายของสี copper ทุกสายเลยครับ ไม่ว่าจะมาจากไหนก็มาจาก copper หมดเลยนะ นะครับ ยาวไปเลยครับ น่าจะได้เวลาเทแล้วแหละดูๆแล้ว อันนี้น้อยไป เทเผื่อพรุ่งนี้เลยครับเผื่อ เดี๋ยวมาดูกันผมให้ในแบนดีกว่าเพื่อนๆรอค่าเวลาไปนะเพื่อนๆเนี่ยคลิปเนี้ยผมจะไม่ตัดเลยนะครับเพื่อนๆได้กะเวลาถูกว่าผมจะเทปลาตอนเวลา พอจะขันเสร็จแล้วผมเทตอนไหนนะ ใบมะยมเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ใช้ละแต่ใช้ก็ดีนะครับ ปลาจะก่อวอดหนามากเลย ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดแชร์นะครับ สำคัญเลยขอสัก100ไลค์นะ วันนี้คนถ่ายไม่ว่างนะคนถ่ายไป ล้างเหลี่ยมปลาก็เลยต้องมาถ่ายมือเดียวทำมือเดียวนะครับ ถึงไหนวะเนี่ย เลี้ยงในแบนมันดีอย่างนะครับแต่ต้องขยันดันน้ำนะ ในแบนเราเลี้ยงได้เยอะนะครับพื้นที่หน่อยนึงก็เลี้ยงได้ 3-4 พันตัวแล้ว ปกติผมให้ตะไลแดงแต่ว่าวันนี้ที่ให้เต้าหู้ไข่ปลามันโตช้านะครับไม่ทันออเดอร์เขา เราต้องตอบสนองออเดอร์หน่อย สงสัยตรงไหนเม้นถามนะครับ ผมจะมาไล่มาตอบนะหลังจากให้อาหารปลาเสร็จแล้วก็อาบน้ำเสร็จนะ แต่จะได้ปลาขายสักตัวเพื่อนๆก็ดูเดี๋ยวผ่านกี่วิธีนะ ใช้ไม่ได้ก็เยอะนะครับไม่ใช่ว่าจะขายได้ทุกตัวนะปลา ไม่ว่าจะสายคุณจะเทศด้วยขนาดไหนมันขายไม่ได้ทุกตัวแน่นอนผมฟันธงเลย ทุกคอกจะมีปลาพิการนะตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยมีแน่นอนช็อตบอดี้มั่งอะไรมั่ง พวกไม่ลอกก็เยอะนะครับ ไม่ใช่มันจะลอกทุกตัว ลอกเสร็จแล้วต้องลุ้นสีอีกนะ พวกกาแล็กซี่นะ แต่ตลาดถือว่าโอเคนะครับ กาแล็กซี่ อ่ะใกล้ได้เวลาเทแล้ว ผมให้อาหารปลาอีกหน่อย อย่างนี้ละ ไม่ต้องให้เยอะนะครับ ในแบนน้ำมันน้อยนะครับ เสียง่ายครับ น้ำเดี๋ยวพาปลาเด้งนะครับ ขอสัก100ไลค์นะคลิปนี้ ครบ 5,000 ซับ ผมมีเกมให้เล่นแจกปลาฟรีนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะแจกกี่รางวัล ถ้าเกิดรางวัลเดียวก็เป็นรางวัลใหญ่เลยนะครับ เป็นพวกมุกทอง พวกอะไรพวกนี้ไปเลยนะ แต่อยากให้ได้เยอะๆ น่าจะมีหลายรางวัลนะครับ อยากให้ได้กันทุกคนเหมือนกันนะ แต่แจกทุกคนไม่ไหวแนะครับ ส่ง80 80ร้องครับ ใครอยากให้รีวิวสินค้าอะไรตัวไหนทักมาได้นะครับ ID Line เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ โอเค ได้เวลาเทแล้วครับ ลูกปลาลืมบอกไปห้ามใส่ออกนะ หางจะตกเลยแหละ โอเค เนี่ยผมก็เทเลยนะครับ อย่างนี้ นี่ให้พ่อปลาเลี้ยงไปด้วยเลย พ่อปลาไม่มีทางกินแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะใช้พ่อปลาตอนที่ว่าไข่ตัวเมียเยอะแล้วนะ นี่มีเยอะไหม ก็โอเค ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็เทเลยครับ พ่อมันน่าจะกินนะครับห้องนี้ เดี๋ยวมาดูคอกใหม่ที่ผมทำกัน <coughs> เดี๋ยวเปิดคอกนั้นให้จบปิดคลิปละ ไม่ไหวเดี๋ยวนานเกินนะครับ พาม ตัวเมียโดดเหรอ ตัวเมียหายครับ โอเคงั้นก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ